สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม FIFA 17 The Journey เหมือนเดิมนะครับ ใน part แรกนี่ก็เป็นแค่ช่วงคัดตัวนะครับ เพิ่งคัดตัวเสร็จ หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามดูครับ
Hi.
อเล็ก เอเจนต์มาแล้ว
Agent's here.
Jim,
จิม ฉันละเสียดายจริงๆ
you know, it's a shame you were playing in the days before big TV money kicked in.
ที่คุณ เล่นในยุคก่อนที่จะมีพวก ทีวีเข้ามาในวงการนี้
Player like you, I could have got you a proper deal or two.
นักเตะอย่าง คุณเนี่ยผมสามารถหาดีลดีๆให้คุณได้เลยเนี่ย ใช่ แต่ ว่าพวกเราไม่ได้เตะบอลเพื่อเงิน
No, of course you didn't.
หรอกนะ
Roaring the crowd.
อ๋อไม่เลย
Working class heroes and all that, eh?
เสียงเชียร์จากผู้ชม และโชว์ผลงานที่ยอดเยี่ยมในสนาม นั่นแหละคือสิ่งที่คุณเป็น
Do you draw?
อ้าวแล้วนี่คุณวาดอะไรเนี่ย
Design, well,
อ๋อ ออกแบบอะเคยทำมา
used to, trying to pick it up again.
ก่อน ตอนนี้กำลังลองทำอีกครั้งหนึ่ง ก็กลับมาลองทำได้สักพักแล้วแหละ
It's been a while.
There he is, my number one client.
นั่นไง เขา ลูกค้าอันดับหนึ่งของฉัน
Mr.
คุณเทเลอร์
Taylor,
ดีใจที่ได้พบคุณ
good to see you.
ครับแต่นายสามารถ
But you can call me Michael, all right?
เรียกฉันว่าไมเคิลก็ได้นะ
Such a polite young man. You brought him up properly, Mrs.
ฉันเป็นเด็กหนุ่มที่สุ ภาพจริงๆ คุณเลี้ยงเขามาได้ดีจริงๆนะ
Hunter.
มิสเตอร์ฮันเตอร์
Please.
เรียกแคทเธอรีนก็ได้
Come on, tell him.
เอ้า บอกเขาสิ
Tell me what?
ฮะ บอก เรื่องอะไร ห
As soon as you signed with me, I started putting out the feelers.
ลังจากที่นายได้ เซ็น สัญญาฉันก็ออกไปตามหางานให้ นายนายเนี่ยสร้าง
Seems like you've been making quite the impression.
ความประทับใจไว้ไม่เบาเลยทีเดียว
Oh, you got me an offer?
คุณได้ข้อ เสนอมาแล้วเหรอ
Or two.
ก็ประมาณ 1 หรือ 2เนี่ยแหละ
For real?
ฮะ จริงอะ
I haven't seen a kid coming out of the exit trials generate this much interest in years.
ฉันไม่เคย เห็นเด็กที่ไหนผ่านการคัดตัวอย่างนี้มาก่อนเลย มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากในปีนี้
Young players like you are like gold dust, Alex.
นักเตะหนุ่มอย่างเธอเนี่ย ไม่มี ทีมไหนหรอก
There isn't a team in the league that isn't falling over themselves to sign you after you nailed it.
ในลีกนี้ที่ไม่อยาก เซ็นตัวเธอเข้า มาอยู่ในทีมหลังจากเธอได้โชว์ผล งานอย่างนั้นไปแล้ว
I've got some incredible deals on the table here.
ตอนนี้ฉันได้ข้อเสนอที่สุดวิเศษ เหล่านั้นมาแล้วอยู่บนโต๊ะนี้
Just don't go rushing into any decisions, okay?
ไม่ต้องรีบร้อนนะ ค่อยๆตัดสินใจ
Now, the top teams, sure, they're going to offer you more money,
สำหรับทีมใน ระดับท็อปเนี่ย เขาอาจ จะยื่นข้อ
but you won't be getting as much game time,
เสนอให้เธอเป็นเงินที่จำนวนมากกว่าแต่ว่าเธอจะ
and it's minutes on the pitch that really develop a player.
ไม่ค่อยได้ลงสนามสักเท่า ไหร่นะ
You know, take your time, okay?
โอเค ทีนี้ ก็
This is a big decision.
ค่อยๆเลือก เพราะมันเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญเลยนะ ผมก็คงเลือกแมนยูเหมือนเดิมนะครับ มาถึงก็ได้เซ็นสัญญากับแมนยูเลยเหรอเนี่ย
It stays in the family, eh?
นี่แหละ มันอยู่ในครอบครัวของเรา
Who says romance is dead?
แค่ว่าความรักมันได้สาบสูญไปแล้วเดี๋ยว
I'll get the cogs turning my end and finalise the paperwork.
ฉันกลับไปทำเอกสารต่อให้มันจบก่อน
You deserve this, Alex.
ลูกเหมาะแล้วที่จะได้รับในสิ่งนี้
Proudest day of my life.
มันช่างเป็นวันที่น่าภาคภูมิใจ ที่สุดในชีวิต
You signing with my old club.
เลย ตอนนี้หลานได้เซ็นสัญญาอยู่ในสโมสรเก่าของปู่แล้ว เลือกตอบข้อไหนดี เอานี้แล้วกัน
Hunters are back, Grandad.
ฮันเตอร์ได้กลับมาแล้วปู่
<laughs>
And it gets even better, young man.
แล้วรู้ไหมมันมีอะไรที่ดียิ่งกว่านั้น
Seems you and your pal Gareth have similar tastes when it comes to picking teams.
เพราะเหมือนว่าเพื่อนสมัย เด็กของเธอ แกเรตเนี่ยเขาก็ได้เลือกทีมเดียวกับเธอเนี่ยแหละ โอ้ไม่มีทาง นั่นเป็นอะไรที่วิเศษมากเลยเนี่ย อันนี้ทางขวานี่เป็นโซเชียล ก็น่าจะเป็นพวกข่าวต่างๆ เหมือน Twitter มั้งครับ อันนี้เป็น อ๋อ ปลดล็อกของรางวัลใน Ultimate Team ถ้าเราเล่นโหมดเนื้อเรื่องเนี่ย ก็จะได้รางวัลใน โหมดของ Ultimate Team เนี่ยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นค่าตัวของเรานะครับ 3.5 ล้าน ส่วนอันล่างเนี่ย Earning นี่น่าจะเป็นรายได้ที่เราทำได้จากสโมสรนะครับ ตอนนี้ยังไม่มียังเป็นศูนย์อยู่ ทางซ้ายก็เป็น โลโก้ของทีมที่เราอยู่นะครับ เป็นแมนยู แล้วก็จะมีเรตติ้งที่ได้จากการตอบคำถาม มาเรามาเริ่ม Training Day กันเลย โอ้ เดินสวนกับอิบบาด้วย เจอมูนินโญ่ด้วยครับ
Wait, isn't that? Did he just nod at me?
เขามองที่ฉันเนี่ย
More like.
ไม่ใช่ เขามองฉันต่างหาก
Hunter, Walker, in you go.
ฮันเตอร์วอลเกอร์ เข้าไปกันได้แล้ว
Gaffer?
Trust you boys had a good look around.
เอาล่ะหนุ่มๆลองมองดูรอบๆตัว คุณสินี่มันอาจ
Bit different from what you're used to, isn't it?
จะต่างจากที่คุณเคยอยู่ สำหรับผู้จัดการทีมแล้วเนี่ยเขาคงไม่ลงมาปูพรมแดงให้พวกนาย
Manager for starters. Won't be expecting him to be rolling out the red carpet or asking how you're getting on.
เดินหรอกนะ
He's got better things to do than talk to youngsters.
เพราะเขา มีสิ่งที่สำคัญกว่าที่จะต้องไปทำ มากกว่าการที่
You better get used to dealing with me.
ต้องมาคุยกับเด็กๆ อย่างพวกนายเนี่ยสำหรับพวกนายพอมีอะไรก็ให้มาติดต่อฉัน
You're in the big league now.
ตอนนี้พวกนายอยู่ในลีกใหญ่ แล้วนะและพวกนายจะต้องพัฒนาตัวเองอีกมาก
To raise your game.
เลือกตอบข้อไหนดี
We'll give this club everything we've got, Mr.
พวกเราจะทำทุกอย่างเท่า ที่สามารถทำได้เลย
Butler.
มิสเตอร์บัตเลอร์ ทุกๆอย่างแล้วก็มากกว่านั้นด้วย
Everything and some more.
My advice to you, lads,
สำหรับคำแนะนำของฉัน นะพยายาม
work as hard on getting to know your teammates as you do in training.
ทำความรู้จักกับเพื่อน ร่วมทีมไว้ให้มากๆ ในระหว่างการ ฝึกซ้อมล่ะ
A lot of different personalities on this team, some big egos.
มี ผู้คนมากมาย หลายแบบที่อยู่ในทีมนี้ บางคน ก็อีโก้สูงแต่ถ้านาย
If you want to be successful in the Premier League, we need team chemistry.
อยากประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ นายจะต้องเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างดี
No good just having 11 individuals though. Right, get cracking.
เอาละ ก็ทำให้ดีที่สุด แล้วกันแล้วการ training จะเริ่มในอีก 15 นาที
Training starts in 15 minutes.
และฉัน
I don't have enough pair of you looking like a couple of boy band rejects on my pitch.
ก็ไม่อยากได้คน ที่ดูเหมือนเป็นบอยแบนด์มา อยู่ในสนามของฉันด้วย เพราะฉะนั้น
You want to know the one direction you need to go, and it's that way,
พวกนายก็ เข้าไปเปลี่ยนชุด ที่ห้องแต่งตัวซะ
to the dressing room.
We won't let you down, Mr.
พวกเราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังเลย
Butler.
14 minutes.
เหลืออีก 14 นาที
I thought we looked good.
Right, as you're all aware, we've got a couple of new boys starting with us today, Alex Hunter and Gareth Walker.
เอาละ อย่างที่พวกนายรู้กันวันนี้จะ มีเด็ก ใหม่คู่หนึ่ง มา Alex Hunter แล้วก็แก เรตวอลเกอร์แต่นั่น
That doesn't mean I'm going to be taking it easy on the rest of you.
ก็ไม่ได้หมายความว่าการฝึกมันจะง่ายลงหรอกนะ
Paired up one-on-one drills.
ฉันอยากให้พวกนายจับคู่1 ต่อ 1เพื่อ
Gallo, you take Hunter.
ที่ฝึกแกโลนายจับคู่ฮัน เตอร์
Bernard, you take Walker.
เบอร์นาร์ดนายจับคู่กับวอลเกอร์ เอาละเริ่มซ้อมกันได้
See what these boys can do.
Buenos dias. He's Lily, I'm Toro.
เขาคือ ลิลี่ ฉันคือโต โร่แล้วคนไหนคือฮันเตอร์
Which one of you is Hunter?
ฉันเอง เอาละเด็กๆพร้อมสำหรับบทเรียนในวันนี้หรือยัง
Boys, ready for school?
เราพร้อมตอนที่คุณพร้อมนั่นแหละ เจ้าพวกเด็กน้อย
Yeah, let's teach them a lesson.
ใช่เลยสอนบทเรียนให้พวกมันสิ ภาษาสเปนนี่ใช่ไหม
Spanish,
ใช่แล้วพวก การ training นะครับ สำหรับการ training เนี่ยจะเพิ่มค่าความสามารถของตัวเรา แล้วก็จะสามารถ unlock skill point บางอย่างได้ด้วย
Morning, gentlemen. Hope you're all well rested.
ตอนนี้เรา ก็อยู่ใน
Got a special treat for you today.
ชุดทีมสำรองอยู่นะครับ
Focus training.
ส่วน
Hard,
ตรงกลางเนี่ยน่าจะเป็นพวก 11 ตัวจริง
precise, accurate.
ทางขวามือก็เป็นตัวสำรอง 5 คนครับ มาเริ่มฝึกกันเลย Simple Defense ฝึกการตั้งรับแบบเบสิกก่อนนะครับ ง่ายๆครับ ทำไงก็ได้ให้มันเลี้ยงลูกไม่ได้ วิ่งเข้ามาแล้วกดแย่งบอลเลยครับ หรือไม่สไลด์เอาก็ได้ แต่ว่าถ้าสไลด์เอานี่เหมือนมันจะง่ายกว่า
Good effort.
โอเค จบแล้ว Excellent นะครับ ต่อไป Speed Dribbling เฮ้ย มีคนวิ่งแข่งเราด้วย
Keep it up.
ชิบหายแล้ว โอ้โห เอาฝั่งนู้นมันวิ่งเฉยๆ ของเราวิ่งแล้วเลี้ยงลูกด้วย แพ้ขาดลอย อ๋อ ถ้าเราได้เกรด A เนี่ย มันก็จะเพิ่ม คะแนนให้ค่อนข้างเยอะหน่อย
Well done, Alejandro.
ทำได้ดีนะวันนี้ อเล็กซานโด
Alex,
อเล็กเฉยๆ
Beginner's luck, maybe?
หรือไม่นายอาจจะโชคดีแค่ช่วงเริ่มต้นก็ได้นะ
Good to see you making friends, Hunter.
ดีใจนะ ที่เห็นนายมีเพื่อน
Hey,
แล้ว ฮันเตอร์
better chemistry between us, the better we play.
การเข้ากันกับทีมจะทำให้เราเล่นได้ดี
Just remember, you're not going to find everyone as gracious in defeat as Toro here.
Ah, laisse tomber. What? Yeah.
And remember,
แล้วก็จง จำเอาไว้นะ
you want to be on the team, you need to give your all every time you step on this training pitch, especially
ถ้านาย อยากเข้าร่วมทีมแล้ว ก็นายจะต้อง ทุ่มเททุกอย่างให้กับการฝึกซ้อมใน ที่แห่งนี้
if you want to be on the pre-season tour.
โดย เฉพาะอย่างยิ่งถ้านายอยากเข้าร่วม Pre-Season Tour
Now in the showers.
เดี๋ยวเราลองมาดูทางฝั่งขวากันหน่อยนะครับ เหมือน Twitter เลย ก็น่าจะเลียนแบบมาจาก Twitter นะครับ เรามีผู้ติดตามอยู่ 7,000 กว่าคน โอเค คนที่ทวิตมาหาเราก็ ส่วนใหญ่เป็นพวกคนที่เรารู้จักอะครับ ผู้จัดการทีม มีแม่แล้วก็มีเพื่อนเรา อ๋อ อันนี้มีระบบในการอัพ skill ด้วยนะครับ เริ่มวันต่อไปเลย นั่งดูมือถือ อ๋อซ่อนมือถือไม่ให้แม่เห็นด้วย
You know, it'll never ring if you keep staring.
นี่ ลูกรู้ไหมว่า มันไม่มีโทรศัพท์เข้าหรอกถ้าลูกมัวแต่นั่งจ้องมันอยู่งั้น อ๋อรอโทรศัพท์มานะครับ
Any offers?
มีข้อเสนออะไรใหม่ๆมาไหม
Patience is a virtue.
ความอดทนเป็นสิ่งที่ดีนะ
What if he's not taking me?
แล้วถ้าเขาไม่โทรมาหาผมล่ะ
It's your first pre-season.
นี่มันเป็น pre-season แรกของลูก เนี่ย
Just give it time.
ให้เวลามันหน่อยสิ
It's America, Mum.
นี่มันอเมริกาเลยนะ แม่
There'll be other tours.
เดี๋ยวมันก็มีทัวร์อื่นๆมาอีกเลยนะ อ้าวโทรศัพท์มาแล้ว
See? Watch Pop.
Hey. Hi, Mr. Butler.
คุณบัตเลอร์
Yeah. Mm-hmm.
อ๋อใช่ใช่ครับผม เข้าใจครับ
Yeah, sure. I understand. Cool. All right.
อ้าวเหมือนจะได้ไป
Thanks.
pre-season กับทีมด้วยนะครับตอนนี้
Well? Yes! You did it, son!
อ้าวลูกทำได้แล้ว
You did it.
Somewhere over the Atlantic สักที่บนแอตแลนติกนะครับ
Mate.
ว่าไงเพื่อน
Are you sure that's how it works?
เฮ้ยเพื่อนดูนี่สินายคิดว่ามันพังไหมเนี่ย
I don't know, maybe you're not pushing hard enough.
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน บางทีนายอาจจะต้อง ดันมันแรงกว่านี้หรือเปล่าฉันว่าฉันดันแรงแล้วเนี่ย
I am pushing hard enough. What?
Boys, what do you do with all your frequent flyer miles?
เฮ้ย หนู เคยนั่งเครื่องบินไหมเนี่ย มีรูปหัวด้วย
Ignore the man.
อย่าไปสนใจพวกเขา
Only thing that matters is how we play on this tour.
เลย เรามีสิ่งสำคัญที่จะต้องสนใจมากกว่า นั้น
Better show 'em then, mate.
คือการแข่งขันที่จะมาถึงเนี่ย ใช่ เราจะทำมันให้ดี โชว์ให้พวกเขาเห็น
So how'd you work it?
ว่าแต่มันใช้ไงนะ
Press a button underneath there.
ก็กดปุ่มตรงเนี้ย <laughs> โอ้กดลงซะเยอะเชียว เอานัดต่อไปนะครับ จะได้เจอกับทีมปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ก็เป็นนัด pre-season ที่จะแข่งที่อเมริกาครับ แต่ว่าผมขอตัด part ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ตรงไหนที่ผมแปลไม่ถูกแปลไม่ทันก็ขออภัยอีกเช่นเคยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
Keep exploring, seek and find.